เอาละครับวันนี้เราก็จะมาสอนแฮกรหัสฟีฟายนะครับ กดเข้าที่ชื่อเลย เราจะเอาคนไหนเราก็พิมพ์ ไอ ดี เข้าไป ผมจะเอาคนนี้นะครับ คนนี้ ผมคัดลอก ไอ ดี เดี๋ยวผมจะคัดอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ คัดลอกไปเลย ทุกคนก็กดตรงนี้นะครับ รีบเอาไปทำกันนะครับ มันทำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ กดเฟซ แล้วกด กด กดรัวๆกดรัวๆค้างไว้แล้วครับ กดรัวๆ เพราะว่ามันจะทำการเข้าสู่ระบบให้อัตโนมัติ นี่ นี่นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาประมาณนี้ ให้ทุกคนกดเลื่อน เลื่อนขึ้น เลื่อนแบบเหมือนเราจะออกนะ ถ้าใครรุ่นโทรศัพท์ไม่แบบนี้เราก็ไม่ต้องเลือกก็ได้ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนไปลองทำตามกันนะครับ บ๊ายบาย